สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเศษดินที่ปลายเล็บ ชาวพุทธเถรวาทเราหลายคนคงรู้จักพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นพระอัครสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันบ้างพอสมควร แต่เรารู้หรือไม่ว่าพระพุทธศาสนานิกายมหายานนั้นมีพระอัครสาวกที่แตกต่างจากเรา โดยมหายานได้นับถือพระมหากัสสปะและพระอานนท์เป็นพระอัครสาวกขวาและซ้าย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มาติดตามรับชมและรับฟังกันเลยครับ ชาวพุทธสายมหายานในจีนไม่นับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวก เหมือนที่พระพุทธองค์แต่งตั้ง หรือที่เถรวาทเรานับถือกัน แต่นับพระมหากัสสปะและพระอานนท์เป็นพระอัครสาวก เหตุผลก็คือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะด่วนสิ้นชีพนิพพานไปก่อนพระพุทธองค์ ไม่ทันได้ทำหน้าที่มือขวามือซ้ายโดยสมบูรณ์ ภารกิจต่างๆได้ถูกถ่ายโอนมายังพระมหากัสสปะและพระอานนท์ จึงกลายเป็นว่าท่านทั้งสองได้ทำหน้าที่เสมือนพระอัครสาวกแทนเสียเลย เวลาถ้าเราไปในวัดมหายานแบบจีน จะมีการสร้างพระพุทธรูปและจะมีพระอัครสาวกสององค์ นั่งหรือยืนเคียงข้างพระพุทธรูปนั้น ก็ขอให้เราเข้าใจกันว่า นั่นไม่ใช่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ แต่นั่นคือพระมหากัสสปะและพระอานนท์ ท่านทั้งสองนี้ชาวพุทธฝ่ายเซนก็นับถือเป็นผู้สืบทอดต่อจากพระพุทธองค์อีกด้วย โดยพระมหากัสสปะได้รับถ่ายทอดมาจากพระพุทธเจ้า แล้วถ่ายทอดไปยังพระอานนท์ พระอานนท์ก็ถ่ายทอดไปยังพระองค์อื่นๆสืบต่อกันเป็นช่วงๆ จนถึงสมัยของพระโพธิธรรม พระโพธิธรรมเดินทางไปยังอินเดีย ชาวจีนเรียกท่านว่าตักม้อโจซือ ท่านตักม้อถ่ายทอดให้ศิษย์สืบต่อกันมาจนถึงเว่ยหลาง แต่เว่ยหลางเลิกถ่ายทอดอีกต่อไป ประเพณีการมอบบาตรและจีวรของอาจารย์ให้ศิษย์ถูกยกเลิก เว่ยหลางจึงนับเป็นสังฆปรินายกองค์สุดท้ายของเซนทางฝ่ายเซนถือพระมหากัสสปะสำคัญมาก เพราะเป็นตัวเชื่อมกับพระพุทธองค์โดยตรง คือพวกเขาเชื่อกันว่า พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาเรื่องเซนด้วยภาษาเงียบ โดยการชูดอกบัวเหนือพระเศียรไม่ตรัสอะไรเลย พระทั้งปวงไม่มีใครเข้าใจ มีแต่พระมหากัสสปะเพียงองค์เดียวยิ้มน้อยๆ ทำนองเข้าใจพุทธประสงค์ พระพุทธองค์ตรัสว่า กัสสปะ เธอผู้เดียวเข้าใจเราตถาคตขอมอบสิ่งที่ไร้คำพูดนี้ให้เธอ เพราะเหตุนี้แลสิ่งที่เรียกว่าเซนจึงได้รับการถ่ายทอดโดยตรงมาสู่พระมหากัสสปะโดยเฉพาะเพียงผู้เดียว ที่กล่าวมานี้เป็นความเชื่อในแบบเซนไม่ใช่แบบเถรวาท บางท่านแย้งว่าเรื่องนี้ฝ่ายเซนเขียนขึ้นเองโดยพยายามโยงพระมหากัสสปะไปถึงพระพุทธเจ้าให้จงได้ แต่คิดอีกทีเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเค้าแห่งความจริงเสียเลย พูดอีกนัยหนึ่งก็คือเรื่องนี้มีความเป็นไปได้เพราะมีร่องรอยบางอย่างแม้ในคัมภีร์เถรวาทนี้เองก็กล่าวถึงเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าประชวรหนักนั้นพระมหากัสสปะเดินทางมาเข้าเฝ้าพร้อมกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ เห็นคนต่างศาสนาคนหนึ่งเดินสวนมาจึงได้ถามข่าวพระพุทธองค์ คนต่างศาสนานั้นบอกว่าพระสมณโคดมศาสดาของพวกท่านสิ้นชีพมาแล้วได้เจ็ดวัน ภิกษุหลายรูปที่ยังเป็นปุถุชนได้สดับดังนั้นต่างพากันร้องไห้อาลัยอาวรณ์พระพุทธองค์ มีขรัวตาเฒ่าเพิ่งบวชได้ไม่นานรูปหนึ่งพูดขึ้นว่า พวกท่านร้องไห้ทำไมพระศาสดานิพพานก็ดีแล้วสมัยยังมีพระชนชีพอยู่ห้ามไม่ให้เราทำนั่นทำนี่จู้จี้จุกจิกสารพัด บัดนี้พวกเราเป็นอิสระแล้วอยากจะทำอะไรก็ได้ ท่านพระมหากัสสปะได้ยินก็สลดใจพระศาสดาสิ้นชีพไปไม่เกินเจ็ดวันพระสาวกก็พูดได้ขนาดนี้ ต่อไปนานเข้าจะเป็นฉันใด ว่าแล้วก็นึกว่าหน้าที่ชำระสะสางพระศาสนาตกเป็นภาระของท่านแล้ว เพราะเมื่อครั้งพระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่พระองค์ทรงไว้พระทัยท่านมากถึงกับทรงมอบบาตรและจีวรให้ท่านครั้งหนึ่ง นึกได้อย่างนี้แล้วก็รวบรวมพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาได้ห้าร้อยรูปทำการสังคายนาพระธรรมวินัยดังที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้นี่เองเป็นต้นเค้าให้ฝ่ายเซนนำไปเป็นข้ออ้างว่าพระพุทธเจ้าทรงมอบพระศาสนาให้พระมหากัสสปะสืบทอดแทน พูดให้ชัดก็ว่าทรงตั้งให้พระมหากัสสปะเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยทรงมอบบาตรและจีวรให้ ทางฝ่ายเซนจึงมีประเพณีการมอบบาตรและจีวรให้แก่ศิษย์ผู้รับช่วงสืบทอดพระศาสนามาแต่บัดนั้น พุทธศาสนิกฝ่ายเถรวาทก็ให้ความสำคัญแก่พระมหากัสสปะไม่น้อยไปกว่าฝ่ายจีนและฝ่ายเซน ด้วยซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของท่าน ที่ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพระสารีบุตรจนสำเร็จ ถ้าพิเคราะห์ตามประวัติแล้วท่านพระมหากัสสปะเป็นพระผู้เฒ่าบวชเมื่ออายุมากแล้วหรือชาวพุทธไทยมักจะเรียกลักษณะนี้ว่าหลวงตา หลวงตาวัยไม้ใกล้ฝั่งแล้ว ส่วนมากมักจะไม่ค่อยเอาธุระพระศาสนานัก จนพระพุทธองค์ตรัสว่า พระแก่ว่าง่ายหายาก พระแก่มีความเพียรหายาก พระแก่คงแก่เรียนหายาก พระแก่มักน้อยหายาก แต่พระมหากัสสปะเป็นพระชราองค์หนึ่งในจำนวนที่หายากนั้น ท่านถือธุดงค์สามข้ออย่างเคร่งครัดคือ อยู่ในป่าตลอด ถือบิณฑบาตตลอด ใช้ผ้าเพียงสามผืนเท่านั้น ธุดงควัตรต่างๆนั้น มีไว้สำหรับให้พระปฏิบัติเพื่อขูดเกลากิเลส ให้จิตใจสะอาด ลดความยึดมั่นถือมั่นลง พระที่บรรลุอรหันต์แล้ว หมดกิเลสแล้ว ไม่จำเป็นต้องถือธุดงค์ แต่พระมหากัสสปะยังถือธุดงค์สามข้อดังกล่าวเคร่งครัด พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า เธอหมดกิเลสแล้ว ทำไมยังถือธุดงค์อยู่ ท่านกราบทูลว่ามิได้ถือเพื่อตัวท่านเอง หากแต่ถือเพื่อเป็นตัวอย่างแก่คนรุ่นหลัง คำกราบทูลนี้ควรที่เราจะใส่ใจให้มาก โดยก่อนที่จะทำหรือไม่ทำอะไร ให้นึกถึงคนภายหลังว่า ถ้าทำหรือไม่ทำอย่างนั้น จะเกิดผลดีหรือผลเสียแก่อนุชนรุ่นหลังหรือไม่อย่างไร นับเป็นสำนึกของผู้ที่รับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริง ท่านพระมหากัสสปะเอง ท่านมีสำนึกที่ว่านี้ครบครัน ท่านถือว่าเป็นพระป่าแท้ๆ แทนที่จะปลีกตัวเสวยสุขทางใจโดยลำพัง พอถึงคราวที่วงการพระศาสนาต้องการคนมาชำระสะสาง ท่านก็ไม่รีรอที่จะออกหน้ามาจัดการทันที งานที่พระสารีบุตรเริ่มไว้เป็นงานด้านวิชาการ คือการร้อยกรองพระธรรมวินัยเป็นหมวดหมู่ เมื่อพระสารีบุตรด่วนจากไปเสีย งานไม่เสร็จสมบูรณ์ ท่านพระมหากัสสปะจึงเข้ามาดำเนินการ แม้ท่านจะไม่ถนัดทางสายวิชาการ แต่ก็ได้คัดเลือกพระเถระผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเหลือ เช่นได้พระอุบาลีมาช่วยด้านพระวินัย ได้พระอานนท์มาช่วยด้านพระธรรม และได้พระเถระอื่นๆ มาช่วยกันเสริมเติมเต็ม พระพุทธศาสนาจึงมีแบบที่แน่นอนต่อมา พระไตรปิฎกที่มีมาอยู่ในทุกวันนี้ ก็เป็นผลงานการสืบสานของพระมหากัสสปะ พระมหาเถระผู้มีสำนึกในความรับผิดชอบต่อพระธรรมวินัยสูงยิ่งองค์นี้ ตลอดจนพระอานนท์ซึ่งเป็นอีกองค์ที่มีความสำคัญยิ่ง รวมไปถึงพระอุบาลี และพระอรหันตเถระ ผู้อุทิศตนทั้งหลายนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากท่านเสถียรพงษ์วรรณปก ในมติชนออนไลน์ ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง มิตรไมตรีที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข